สวัสดีครับ ผมประกาศบุตมาศนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท NPC Safety and Environmental Service จำกัดนะครับ อยู่ที่ระยองนะครับ ธุรกิจของเราเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับการให้บริการทางด้านฝึกอบรม consult ทางด้านระบบการสร้างระบบนะครับ พวก 14,000 18,000 ระบบISO 9000 นะครับ รวมถึง Carbon Organization Footprint นะครับพูด ให้บริการทางด้าน Emergency Control แล้วก็ให้บริการทางด้าน PPE นะครับ อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลในเรื่องของซื้อมาขายไปนะครับ เรื่อง trader ครับเหตุผลที่เข้ามาร่วมเนี่ยนะครับก็พบว่าโปรแกรมเนี่ยอันแรกเลยนะครับ โปรแกรมเนี่ยน่าสนใจนะครับ วิทยากรดูเนื้อหาหลักสูตรแล้วเนี่ย น่าเรียนน่าเข้ามาศึกษาน่าเข้ามาจอยครับ แล้วก็ อยากรู้ว่า wellness เนี่ยที่จะไปสรรสร้างในองค์กรเนี่ยเป็นยังไงครับ ผลลัพธ์เชิงประจักษ์กันนะครับ ก็ทำให้องค์กรเนี่ย ปกติเราก็มีระบบอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้รู้ว่ามี gap อีกเยอะถ้าเราจะทำเรื่องเกี่ยวกับ wellness ให้ดีตามมาตรฐานของสถาบันสร้างชาตินะครับ ก็ตัวอย่างเช่น การ เรียนรู้นะครับ เรียนรู้ ในแง่ของสุขภาพ ในแง่ของ กายใจจิตพวกนี้นะครับ เราก็ไม่เคยที่จะ ให้ความสำคัญเท่าไหร่นัก เราก็ไปเรียนรู้ทางด้านธุรกิจเป็นส่วนใหญ่ ก็ทำให้เราขาดด้านนั้น พอมา ร่วมกับสถาบันก็ทำให้เรามาเรียนรู้พวกนี้มากขึ้นนะครับ ครับอย่างแรกเลยเนี่ยพนักงานก็หันมาสนใจดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ โดยเฉพาะทางด้าน อารมณ์ ทางด้านการบริหารอารมณ์ แน่นอนที่สุดการทำงานมันก็เครียดนะครับ แต่วิธีการคลายความเครียด วิธีการจัดการอารมณ์บริหารตัวเองเนี่ยพอเขาได้มาเรียนรู้เขาก็รู้สึกว่าเออมันมีทางออกทำให้ตัวเองเนี่ย จัดการกับอารมณ์ได้มากขึ้นในแง่นี้นะครับ แล้วก็ แง่สุขภาพอื่นๆด้วยครับ ครับโครงการนี้นะครับก็นอกจากความรู้ที่ได้นะครับ เรายังจัดการอย่างเป็นระบบนะครับ แล้วก็มีความยั่งยืน แน่นอนที่สุดโครงการที่ทำให้ผู้เรียนเองเนี่ยตัวผู้เรียนที่เข้ามาเนี่ยจะได้เรียนรู้นะครับ ปกติเราจะเรียนแบบ 70 20 แล้วก็ 10 นะครับเรียนทฤษฎีเนี่ยก็ 10 อยู่ในห้องอีก 20 ก็เป็นเวิร์กช็อปไปทำกันอีก 70เนี่ยก็ต้องหน้างานเลยนะครับ เราเรียนจบแล้วเรายังไม่จบนะครับ เรายังทำกิจกรรมอีกตลอดทั้งปีนะครับ ตรงนั้นแหละครับจะทำให้เราเกิดการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ที่สำคัญที่สุดเรามีnetwork นะครับ เรามีเพื่อนที่ ถึงแม้ว่าจะจบไปแล้ว แต่เราก็ยังมีความสัมพันธ์มีเครือข่ายกันอยู่ครับ